อยู่ในเกม Roblox map ที่มันคล้ายๆมุกฮาเว่นแต่มันปลดล็อกทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้ากันเลยเอ๊ะเดี๋ยวสร้างเซิร์ฟส่วนตัวดีกว่า เซิร์ฟส่วนตัว เดี๋ยวมันจะมีคนเข้าตาม เฮ้ย ฟรีเหรอ เซิร์ฟส่วนตัว ใครจะเข้าตามก็ไปเข้าเองนะครับ ตั้งชื่อไว้ ตั้งชื่อไว้ก่อน อะไรวะ มาเข้ากัน นี่ไง เข้าได้แหละ เฮ้ย โดนเดิน แต่อันนี้ต้อนรับสู่โลกแห่งความจริงไม่เคยไม่เหมือนของจริงเลย เดี๋ยวไม่ชอบอะไรเต้นมันนี้ มันมีอะไรบ้างที่ปุ่มอะไร ปุ่มเต้นเหรอ ปุ่มวิ่งเหรอ เฮ้ย สึกมันก็แปลกนะมีร้านพิซซ่าด้วยนะ แต่ไม่รู้ของจริงมีไหมนะ รู้สึกว่าแถบด้านข้างนี้มันจะแปลกๆอะมันไม่ค่อยเหมือนอะแถบด้านข้าง ขับอะไรเนี่ย เฮ้ยรถอ่ะเฮ้ยมันก็ไม่เหมือนอยู่นะ แล้วถ้าเราอยากลองสปอนรถคันนี้ อยากขับมานานแล้วคันนี้เลย นี่เอ้ยไม่ใช่คันนี้สิ คันนี้ เฮ้ยรถชน ชนกู เฮ้ยขับได้ไม่ก็ต้องใช้พรีเมียม เดี๋ยวถ้าขับได้ พิมพ์200ได้ไหมล่ะ ว้าว ว้าวว้าว ไม่รู้ข้างในมันเหมือนของจริงไหมนะ แต่แรงนะ ต้องสปอนบ้านตรงนี้ได้ เอ้า ไม่รู้นะแบบนี้ชนหญ้าแล้วมันจะเป็นแบบนี้ หญ้ามันจะหาย โอ้เจ็บ สปอนบ้านนี้ได้ไหมถ้ากดสปอนได้ก็คือจะดีมากแต่เป็นสปอนบ้านที่33โอเค โอเคสปอนได้33รอผมอยู่ วันที่13 13รออยู่ นี่แหละ อุ้ยอะไรขึ้น โอ้โห บ้าน นี่ใช่บ้านใช่ไหมเนี่ย รู้ เอาอะไรดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บ้านหลังนี้ ไม่รู้มันเหมือนของจริงไหมนะ รถมันมีรถอย่างอื่นด้วยอ่ะไม่ใช่รถในบุ๊คฮาเว่นมันก็มีค่ะ ไม่เป็นไรไม่ใส่ใจ ไอเรื่องนั้นไม่เครียดชอบรถคันนี้ส่วนตัว ไม่รู้เป็นอะไรไอตั้งวัน เฮ้ยเปิดประตูบ้านอุ้ย แล้วก็ปิด คนสร้างนี้น่าจะสร้างไว้แบบก๊อปเนี่ย แล้วจะออกไปข้างนอกยังไง หาทางออกก่อน แต่สากข้างบนนี่สากอยู่ตรงนี้ อ้าวกดไม่ได้ทำไมสากไม่มา เฮลิคอปเตอร์ใช้ได้ไหม รู้สึกว่าใบพัดมันเล็กกว่า อย่าดีกว่า เออวะถ้าเฮลิคอปเตอร์สปันได้แล้วอันนี้จะทำได้ไหม เป็นเล็ก มันของจริงไหมวะ อยากลองไปสปันจรวดดูไม่รู้มันอัปเดตตามไหม จะอัปเดตไหมอ่ะ ไม่รู้มันจะ สนามบินจะเหมือนของจริงไหมตรงนี้ รถอีก เฮ้ยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อ่ะแต่บูฮาเว่นมันจะใหญ่กว่านี้แล้ว นี่มันจะไม่เป็นแบบนี้แล้วของ2025มันจะใหญ่ เริ่มกังวลกับสนามบินแล้ว สนามบินกลายเป็นธนาคาร อุ๊ยปุ๊บ What นั่นในสนามบินน่ะ ชนคนตายเฮ้ยมีดาว อะไรอะดาว รถดิฟเลยแต่ไม่รู้ดาวนี้ หมายความว่าอะไร เหมือนใน GTA เลยนะ เอ๊ะแต่รถตำรวจ มาจากไหน หรือดาวนี้ตำรวจจับ เฮ้ยอันนี้มา เฮ้ยรถตำรวจจับ ทำอะไร แล้วก็ คืออะไร AI อ๋อพอเราดาวหายก่อนไงมันก็เลยตำรวจเลยไม่จับ นี่บันไดเลื่อนนี่บันไดมันลง นี่ร้านอะไรคาเฟ่เหรอ เดี๋ยวขอไม่เข้าก่อน นี่มีรถไฟด้วยเหรอ ไหนรถไฟอ่ะ ไม่เห็นมีรถไฟเลย มีป้ายเขียนด้วยเพิ่งเห็น ถ้าสปอนรถข้างบนได้นี้ดีเลยจัง เออวันนี้สามารถขับได้ไหม โอ้ เชิญนี่ ไม่ เชิญเฮ้ยรถไฟมา เรื่องเล่นบักฮะหาเรื่องเล่นบัก คือดังไม่เป็นแต่ทำบักอันนี้ดันรถไฟ แต่เขาไม่ใช่บัก นี่ดูไหมเนี่ย เสียงเครื่องยังดูแต่ดูไม่แรง เสียงเครื่องยังดูแต่ดูไม่แรง เดี๋ยวถ้าดันได้ไหม ไป มันเบรกไหมเนี่ย ไปหน่อยสิ เฮ้ยรถไฟตกราง เฮ้ย ไม่ได้แค่รถไฟตกรางแล้วแหละคนก็ตก เราขึ้นไปยังไงอะ ไม่ควรปีนเลย ไม่อยากตัดคลิปถ้างั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้ก็แล้วกันบุยบุย